ชุดที่ 4ชุดที่ 4ขอช้าๆก่อนเท้าขวาเตรียมตัวตัวแรกอยู่ท่านี้นะเท้าขวาไว้อยู่อย่างนี้นะเตรียมตัว5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8โอเค ขอใหม่ช้าๆ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8โอเค ขอใหม่ช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะระวัง4 3 2ขอช้าๆเดิน1 2 3 4 5 6 7 8โอเคอ่ะคราวนี้เราจะเดินเร็วๆนะจังหวะที่3ชุดที่ 4อย่างเดียว เตรียมตัว1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เก่งมากขอใหม่ขอใหม่เตรียมตัว4 3 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ลืม <laughs> เอาใหม่ชุดที่8นะ เตรียมตัว5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เก่งมาก1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เก่งมากปล่อยอิสระได้เลยพร้อมกัน4 3 5 6 7 go
ยังไม่กลับมันก็ยังไม่จบกำลังระเบิดหัวใจกระแทก
เฮ้ ขอใหม่5 6 7ไป เฮ้ย เฮ้เย้5 6 7ไป ฮึบ1 2 3 4 5 6 7ไป เฮ้เก่งมาก5 6 7ไป เฮ้อุ้ยพี่ไผ่คล่องแล้ว5 6 7ทุกคน นี่ พี่ไผ่พร้อมขอใหม่นะจะไป4 3 2พร้อมกันไป นี่5 6 7มา เยี่ยมต่อไป4ชุดรวมกัน ตั้งแต่แรก เอาเด้อเอาเด้อ พี่ไผ่ไหวนะคะ4 3 2เริ่มเลยไป ปึ๊บนี่ เดินหน้าขึ้นมาเลย เฮ้ ขอใหม่นะตั้งแต่แรกเหมือนเดิม4 3 5 6 7